โรงเรียนบ้านหนองแมงดา ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลป่าก่อ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ มีพื้นที่โดยประมาณ เก้าสิบสาม ไร่ ปัจจุบันมีนายประสาท สิงห์นาค เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบแปด คน จำแนกเป็น ข้าราชการครู จำนวน สิบสอง คน พนักงานราชการ จำนวน สาม คน ครูอัตราจ้าง จำนวน หนึ่ง คน และนักการภารโรง จำนวน หนึ่ง คน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบหก คน จำแนกเป็นระดับก่อนประถมศึกษา จำนวน ยี่สิบเก้า คน ระดับประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน หกสิบสาม คน วิสัยทัศน์โรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนบ้านหนองแมงดา ผู้เรียนทุกคนมีความรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตร การใช้เทคโนโลยี สืบสานวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมอาเซียน ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ตราสัญลักษณ์โรงเรียน อักษรย่อ นอหนู ดอเด็ก ปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน สีเขียว ขาว ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นยาง หมายถึง ความแข็งแกร่ง โดดเด่น เป็นสง่า เขตพื้นที่บริการ บ้านหนองแมงดา บ้านปาก่อ บ้านห้วยกระแสน บ้านห้วยค้อง และบ้านเทพสถิต ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านหนองแมงดา ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน และเงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรม ประยุกต์ให้เข้ากับกระบวนการเรียนการสอน โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ แก้ปัญหา มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายให้กับผู้เรียน เช่น การเลี้ยงหมู การเลี้ยงโค การปลูกข้าวหอมมะลิ การเพาะเห็ด การปลูกแก้วมังกร และการเลี้ยงปลา เป็นต้น กิจกรรมต่างๆ ฝึกให้ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด อีกทั้งได้รับความร่วมมือจากวิทยากรในชุมชน มาให้ความรู้เพิ่มเติม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ปลูกฝังให้เยาวชนได้มีจิตสำนึก รัก หวงแหน ในท้องถิ่นของตน อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นสืบทอด ต่อไป
ฝึกใจเราไว้ ให้มั่นคงในความดี ซื่อตรงไม่พ่ายแพ้ ต่อความลุ่มหลงลืมตัวหากใจเข้มแข็ง ไม่ว่าจะพบอะไร ก็ไม่กลัวแม้รอบข้างอาจหม่นมัวขอเพียงใจเราสว่างด้วยความดี ก็เพียงพอ